เร่งเครื่องเทศต่อได้เหรอเข้าเกียร์ว่างเร่งเครื่องได้เหรอ เร่งเครื่องได้เหรอ เข้าเกียร์ว่างกัน พอแล้วพี่ถอยมาจอดนี่เลย